ใครมองหาตัวเครื่อง สองจุดสี่ four wheel drive บ้าง สองจุดสี่ four wheel drive ตัวนี้เป็นตัว New Fortuner ปี สิบแปด Fortuner ปี สิบแปด ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน เท่านั้น คันนี้ที่ทุกคนถามหากันเยอะทีเดียวนะคะสำหรับตัว New Fortuner สองจุดสี่ four wheel drive นะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะ ได้สีขาวได้เป็น four wheel drive นะสำหรับตัว New Fortuner คันนี้นะคะ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าออโต้ดีเซลปี สิบแปด นะอ่ะเดี๋ยวเรามาฉายข้างในให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เปิ้ลอยากนำเสนอนะ บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะนะ เดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับ ตัว สองจุดสี่ New Fortuner คันนี้จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะสีน้ำตาล ถ้าเป็น ตัว ภายใน คาดแดง ตัวนั้นจะเป็น ที อาร์ ดี Sportivo แต่ตอนนี้เปิ้ลฉาย สองจุดสี่ ขับ สี่ นะคะ เบาะเขาจะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ถามว่าแมทไหมสวยค่ะ ดูเบาะนะคะ ไม่มีการยับเยินเลย ไม่มีการยับนะคะ เบาะตึงทุกจุดนะคะ ถ้าเป็น สองจุดสี่ ขับ สอง เปิ้ลก็มีให้ท่านลูกค้าเลือกมากกว่า สี่ คันนะคะ อันนี้เปิ้ลเอาขับ สี่ มาเป็นน้ำจิ้มให้ดูก่อนว่ารถบ้านคาร์ทูแฮนด์เอารถคุณภาพส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาไลฟ์สดให้ท่านลูกค้าทั่วโลกได้ชม บอกเลยว่ารถบ้านคาร์ทูแฮนด์ ดังข้ามประเทศแล้วนะคะ ดังข้ามประเทศแล้วนะอาช็อตนี้เกือบ ห้าร้อย คนดูแล้วขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณลูกค้าต่างประเทศด้วยนะคะ ที่ทักทายรถบ้านคาร์ทูแฮนด์มา แล้วพวกท่านก็ได้มาออกรถกับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วย กับลูกค้าต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะอาคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ four wheel drive นะ ใครมองหาตัว สองจุดสี่ four wheel หรือว่า สองจุดสี่ ขับ สอง ทักทายรถบ้านมานะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เปิ้ลนำมาไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ ใครมองหา SUV คิดถึงเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์นะคะ คิดถึงเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์นะ อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เบาะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแจ้งนิดนึงตัวนี้ได้เป็นปีสิบแปด ตัวนี้ได้เป็นปีสิบแปดนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วใครที่ ดูรถไม่เป็นนะคะเดี๋ยวมาหาเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์สอนให้ดูรถเดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะตัวปีสิบแปดแท้จะได้เป็น เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะดิสสี่ล้อตัวนี้ เป็นขับสี่นะแต่ว่าเปิ้ลก็มีขับสองนะบอกเลย รถบ้านคาร์ทูแฮนด์มีเพียบเลย <laughs> เอออ่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะ อ่ะลงมาลงมาอ่ะโอเค ดูนะคะตัวนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน เป็น โฟร์ wheel drive ดูกันความร้อนของ New Fortuner คันนี้แทบจะ เขาเรียกว่าอืม ไม่เคยใช้งานเลยนะคะอย่างที่บอกรถบ้านคาร์ทูแฮนด์เราคัดรถสภาพทุกทุกคันนะทุกคันจริงๆค่ะคุณมาหาเราของเรามีที่ตั้งชัดเจน ของเรานะคะเปิดมามากกว่าสามสิบปีนะ สถานที่ชัดเจนที่ตั้งชัดเจนขอบคุณสำหรับท่านลูกค้าที่โอนจองเปิ้ลมานะคะสำหรับตัว New Fortuner วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะนะขอบคุณที่ไว้ใจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ไว้ใจเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์ค่ะ